ก็ค่ะแต่แต่ยังไงเนาะแม่แม่เนาะสู้น้องบาสเขาไม่ได้
<laughs> อุ้ย
ผมรู้แล้วทำไมแม่แม่ถึงรักน้องบาส เข้าใจละตรงนี้แหละคุณลูกค้าจ๋าอ่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับช็อปกันใหม่ได้เลยนะครับและที่สำคัญคือในฐานะที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งคุณมองว่าผู้ชายแต่งหน้าหรือว่าการแต่งหน้ามันเป็นยังไงบ้างอืม
จริงๆแล้ว อืมผมว่าทุกคนอยากดูดี
อยากดูดีครับ
แล้วการแต่งหน้ามันก็ทำให้เราดูดีขึ้น เวลาสมมติว่าเรานอนดึกแล้ว
อืม ครับ
อะไรก็ตามที่แบบทำให้เราโทรมเราก็ปกปิดได้
ถูกต้อง
นะฮะ แล้ว
นี่
นี่
ยังไง
เราเราเป็นเราปกปิดด้วยนี่เลยครับ
ต้องปกปิดด้วยอะไร
นี
นี่
่
นี่
Maybelline Fit Me นะครับผม
ไม่ทันไรก็มาขายของเลยนะ
<laughs>
Fit Me ตัวนี้นะแม่นะแป้งอัพเวล
อัพเวลครับ
แป้งอัพเวลเพราะว่าตัวนี้ควบคุมความมันยิ่งกว่าเดิม
สิบหกชั่วโมงครับ
สิบหก ชั่วโมงวันนี้ยาวๆกันไปได้เลยสิบหกชั่วโมงจากเมื่อก่อนเนาะสิบสองชั่วโมงตอนนี้เป็นสิบหก
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะไลฟ์ สิบหก ชั่วโมงให้ทุกคนได้เห็น
เฮ้ยเอาขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยงั้นคุณอยู่คนเดียวนะอ่ะฝากฝากพี่เจ้าหน้าที่ฝากน้องด้วยนะ
<laughs> ไม่ผมกะจะฝากพี่ไว้คนเดียว
เฮ้ยไม่ได้โอ้ผมอยู่คนเดียวผมก็เหงาแย่เลยนะฮะอ่ะแต่ว่าวันนี้คุณพี่จ๋าวันนี้กดได้เลยกดสั่งกดซื้อก่อนได้เลย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะสามสิบออเดอร์แรกเท่านั้นวันนี้คละตะกร้าได้อย่างน้อยขอให้มีแป้งบ้างแล้ววันนี้เฮ้ยวันนี้ลงแป้งเบอร์อะไรมา
<laughs> นี่
เบอร์อะไรนะหนึ่งหนึ่งแปดใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดครับผม
หนึ่งหนึ่งแปดนะคุณลูกค้าวันนี้แป้งน้องบาสแป้งน้องบาสเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วอีกวันที่สิบหกเนี่ยเอาหนึ่งหนึ่งแปดไปซื้อได้เอ๊ะ เริ่มนะ
<laughs> เริ่มละเอาเลยเหรอ
เริ่มเดี๋ยวจะมาเหมาเลยนะ
เนี่ยแม่แม่ผมเอาจริงนะเรื่องนี้โอ้ยโอ้หนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยเดี๋ยว
เอาจริงนะหนึ่งหนึ่งแปดเหรอเอาแล้วคุณลูกค้าจ๋า
เข้าแน่นอน
เข้าแน่ เอาคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ก็จัดตามกันได้เลยสำหรับเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดก็เป็นสำหรับคนผิวขาวเหลืองนั่นเองนะครับ
<laughs> ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าวันนี้อยากรู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับ routine skincare นอกจากการลงเซรั่มเซรั่มการแต่งหน้าหรือว่าแบบมีเทคนิคอะไรไหมให้หน้าเราแบบผ่องใสเพราะว่าวันนี้รู้สึกได้เลยว่าแบบหน้าผ่องมากออร่าแบบแสบตาโอ้ยโอ้ยไม่ไหวเลย
<laughs> เทคนิคก็คือ
อืม
การพักผ่อนนะผม
การพักผ่อนอ่า
อ่าการพักผ่อน แต่เมื่อก่อนคือ มันจะยุ่งยาก ถ้าเราจะแบบดูดี
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ยุ่งยากอีกต่อไปนะครับผม
เพราะว่า
เพราะว่า
อืมอื
<laughs> เรามีนะฮะ
ม เอ้ย
Maybelline Fit Me เปิดปุ๊บ
เอ้ย
ตบตบตบ คือคุมมัน
นี่นี่ คุมมัน
กันแดด
กันแดดได้
นะฮะผม
โอ้โหคุมมันกันแดดได้และแป้งเนียนนุ่มกว่าเดิม่
แน่นอนเลย นุ่มใช พี่
นี่แหละคุณพี่จ๋านี่คือแป้ง Fit Me แป้งอัพเวลตัวใหม่ของเรานะและที่สำคัญคือวันนี้อย่าลืมแคป
ใช่ครับ
ภาพโมแบบ moment ดีๆแล้วก็ใส่แฮชแท็กไปด้วยนะครับสำหรับแฮชแท็กวันนี้ก็คือน้องบาสนะฮะบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงเออบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กของเราด้วยกับตัว
ใช่ ที่แท้จริงนะฮะ
BAS X Fit Me Mission นั่นเองนะจ๊ะ
Fit Me
โอ้โห คุณลูกค้าจ๋าวันนี้รู้จักกับน้องบาสไปแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เราถึงช่วงเวลาแบบว่าขายของกันหน่อยหนึ่ง
ขายของครับ
ขออนุญาตแปลงร่างน้องบาสเป็น บิวตี้บล็อกเกอร์ท่านหนึ่ง
เอางั้นเลยเหรอฮะ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
สวัสดีครับผมบาสเด็กอ้วนนะครับผมวันนี้ผมมีเคล็ดลับความสวยงามและความดูดีของโลกนี้มาฝากนะครับนั่นก็คือ
โอ้โห โอ้โห ครับผม
Maybelline Fit Me นะครับผม
ว้า
คุมมันสิบหก
ว
ชั่วโมงกันแดดด้วยนะครับถ้าอยากสวยอยากปังนะครับผม
อืม ครับ
บอกเลยว่าเป็นแม่บาสก็ต้องสวยนะครับผม
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นรีบไปจัดมันเลยครับผมหนึ่งสามเก้าเก้า นะครับสามสิบท่านแรก
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
จะได้โพลารอยด์พร้อมลายเซ็นนะจ๊ะ
นี่
กันแดดไม่มันที่สำคัญไม่เทานะจ๊ะแม่แม่เอ
กันแดดก็นานไม่มัน เออ
อ
บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากแบบเข้าธีมลอยกระทงอ่ะฉันแต่งอันนี้ไปจะเข้าธีมลอยกระทงไหม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ลอยอืม
ไม่เข้าเนาะ มันไม่ลอย
มันไม่ลอย
มันไม่ลอยดังนั้นวันนี้ ตบลงไปเลยเลยตบแป้งตัวนี้ลงไปเลยเพราะว่าเนียนนุ่มมากเกลี่ยก็ง่ายขึ้นคุมมัน
แน่นอน
สิบหก ชั่วโมงและที่สำคัญคือ เอส พี เอฟ สามสิบสอง
ว้าว
พี เอ สามสิบหกด้วยเลิศมาก
ว้าว
วันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะ Maybelline New York ของเราเอาจริงขึ้นโนหนึ่งไปเลยนะคุณลุงอาจ๋าแล้ววันนี้น้องบาสก็เป็นเบอร์เบอร์เบอร์
หนึ่งหนึ่งแปดครับโอ้ยมาเบอร์เบอร์เบอร์ผมสะดุ้งหมด
สะดุ้งหมดเลยนะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้เบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะวันนี้คุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับที่แบบอยากได้ผิวใสเป็นคนผิวขาวเหลืองโดยธรรมชาติก็สามารถจัดเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดเหมือนน้องบาสได้เลยนะครับ
หนึ่งหนึ่งแปดครับ อืม แน่นอนที่สุดเลยครับ
เพราะว่าวันนี้เอาจริงๆวันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีกันหน่อยไหมวันนี้จริงๆแล้วแป้งของเรามีทั้งหมดห้าเฉดสีด้วยกันครับตั้งแต่เบอร์หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองหก หนึ่งสองแปดอ่ะเดี๋ยวเราโชว์ตลับให้คุณลูกค้าดูกันดีกว่านะครับอ่านี่
อ่าหนึ่งสองแปด
นี่เลยครับอย่างตัวนี้เป็นถึงเบอร์อะไรนะ
อันนี้หนึ่งสองแปดครับผม
หนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปด ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวเหลืองๆผิวกลางๆออกเหลืองหรือเป็นผิวสองสีแบบเริ่มต้นโทนน้ำผึ้งแบบบางเบาเออแม่หนึ่งสองแปดจัดได้ถ้าใครเคยใช้ตัว Fit Me Foundation ของเรานะหรือว่าตัว Fit Me ฝาดำของเรานะคุณลูกค้าเช่นเบอร์สองสองแปดนี้ก็จัดไปได้เลยแป้งเบอร์หนึ่งสองแปด
อ่า
ตบแล้วหน้าไม่เทาเอ
ครับผม
อเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูสีกันหน่อยไหมในฐานะที่เป็น beauty blogger ไหนโชว์สีหน่อยโชว์สีแบบให้คุณลูกค้าเฮ้ย
อ่า นี่โชว์สิ เอ้ย
เอาฝั่งนี้โอ้โห
อ๋อนี่นะนี่
มุกโบบาโบบาเลยผมนี่เริ่มไปแล้วนะ
แม่
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบสีจากตัวตลับของเขาเลยนะครับเป็นเบอร์หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
ก็จะมีความแบบสีเข้มๆจริงๆเป็นสีเข้มสุดละสำหรับแป้งกลมของเราซึ่งแป้งกลมนี้ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ใส่ตัวรองพื้นลงไปบางคนบอกเฮ้ยกลัวอุดตัน
อ่ะ
แป้งนี้แหละไม่อุดตันแน่นอน
ว้าว
ว้าวเลยนะว้าวว้าวลองดูไหมขออนุญาตสวอตได้ไหม
ฮะ
กลัวแขนแบบขาวๆนี้จะเปื้อนได้ไหม
อ้าวได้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 ครับได้ครับ
อ่ะลองดูลองดูเอาหนึ่งสองแปดก่อนนะครับเอาละฮะ
อ่าตรงไหนดี
beauty blogger ท่านหนึ่ง
ตรงไหนดีตรงนี้เหรอ
ได้เลยได้เลยครับนี่ปาดไปอ้าวโชว์โชว์ไปครับ
อ่า อ่า
จึงเอาบิดแล้วบิดอีกครับเออ
โอ้ยไม่เอาหลุดหลุดหลุดนี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ไหมได้ไหม
หนึ่งสองแปด
หลุดเฟรมไหมหลุดเฟรมไหมได้ไหม
หนึ่งสองผมต้องหันยังไงหนึ่งอ่านี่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 
เอาแล้ว เออเอาโชว์โชว์ขึ้นโชว์ขึ้น
อ่านี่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 อ่
อายกเอ
หนึ่งสองแปด
อ เบอร์หนึ่งสองแปดนี่นะครับ นี่เลยครับเอาใส่นะนี่ ยิ้มหวานจิกกล้องมาเลยครับหนึ่ง สอง สามแม่แม่ครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เหลือไม่กี่สิบแล้ว ใครรับกดสั่งกดซื้อได้เลยอ่ะเบอร์หนึ่งสองแปดผ่านไปสำหรับคนผิวเข้ม
อ่ะ
ขอแบบขาวจั๊วะเลยได้ไหม
ขาวจั๊วะ
เอาเบอร์หนึ่งศูนย์เก้ามาสิเบอร์หนึ่งศูนย์เก้ามาหน่อยมา
ไหนอ่ะ โอ้นี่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 อยู่ที่มือผมนะ
อ่าโอเค อยู่ที่มือน้องบาสเลย
อยู่ที่มือผมนะ
มาเลยครับคุณลุงอาจารย์
ไปต่อที่หนึ่งสองไอ้หนึ่งศูนย์เก้าอ่า
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้า จะเหมาะสำหรับคนผิวขาวอมชมพู เป็นเบอร์เริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ผิวดูกระจ่างสว่างใสนะครับ วันนี้เป็นการทำให้ผิวของเรานั้นดูเด่นขึ้น เอาจริงๆนะ กลืนเลยกลืนเลย
กลืนเลย <laughs> กลืนเลย
งงมาก งงมากนะ คือจริงๆนะคุณพี่แขนน้องขาวมาก ขาวมาก
ก็เห็นเลยกลืน
อันนี้คือแบบมาจากแบบ นี่หิมะปะเนี่ย กินอะไรเนี่ยถึงขาวขนาดนี้นะคุณลูกค้าจ๋าเออ
<laughs>
อันนี้เหมาะสำหรับคนผิวขาวมากๆเลยนะครับก็สามารถลงได้สำหรับแป้งเบอร์หนึ่งศูนย์เก้า
นะ หนึ่งศูนย์เก้า
ขาวอมชมพูคนไหนที่เคยใช้รองพื้นเบอร์หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งสอง แบบนี้ จริงๆก็สามารถใช้เบอร์หนึ่งศูนย์เก้าได้อ่า
ใช่
แต่วันนี้มาที่เบอร์ของน้องบาสกันดีกว่า
มาครับผม
เบอร์หนึ่งหนึ่งแปดโอ้โห
แปดไหนหนึ่งหนึ่งนี่เลย
หนึ่งหนึ่งแปดวันนี้ดีมาก
หนึ่งหนึ่งแปด
คุณลูกค้าจ๋าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ แป้งตัวนี้ของเราคุมมัน สิบหก ชั่วโมง เอส พี เอฟ สามสิบสอง พี เอ สามบวก
ว้า
บอกเลยว่าเลิศแล้วก็ปังแล้วก็คุ้มค่ามากๆอ่ะตอนนี้แขนเริ่มไปแล้วนะฮะ
ว เริ่มไปแล้ว ครับ
beauty blogger ถ้าหนึ่งแขนต้องลายนะ
จะถึงศอกแล้วฮะนี่
เออโอ้โหอุ๊ยอันนี้
เห็น
match พอดีเลย
พอดีมาก
อันนี้พอดีกับผิวเลย คุณลูกค้าดูได้ แทบจะกลืนเลย อ้าวสงสัยต้องเป็นแถบเพิ่มแล้ว
ๆเห็นไหมอ่ะ
เอาเอาเอาแบบเลยเลยมาตรงนี้ได้ไหมเอาเลยเลยมาหน่อยแล้วกัน
อ่ะได้ได้ได้ผมผมเอาเลยเลยหน่อยเลยเลยหน่อย
เอาเลยเลยหน่อยนะ
หนึ่งอันนี้หนึ่งหนึ่งสองแปด
นะตอนนี้ตอนนี้อยู่ยโสธรละยังไม่ถึงเลยละอีกนิดนึงนะ
เฮ้ย คนละเลยฮะ
<laughs> คุณละเลยนะ <laughs> คุณลูกค้าจ๋าในระหว่างที่น้องบาสกำลังหาแป้งเมื่อกี้วางเองกับมือวางไว้เนี่ยไม่รู้
เดี๋ยวผมหา ใช่ฮะ
คุณลูกค้าเบอร์หนึ่งหนึ่งแปด เบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะแบบออกแนวขาวๆเหลืองๆหน่อย คนไหนที่ใช้รองพื้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดจัดได้
อ่ะ
ใช้รองพื้นเบอร์หนึ่งสองแปดจัดได้ เอาประมาณว่าขาวเหลือง
โอเคหนึ่งศูนย์เก้า
บอกเลยว่าผิวแบบดีขึ้นนะเออ
ผมผมทำเลยเลยหน่อยแป๊บนึง
นะ เอาเลยเลยหน่อยเลยเลยหน่อยเออ
เลยเลย อ่า
นะ ตอนนี้เราก็งงแล้ว beauty blogger ท่านหนึ่งนะครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมครั้งแรกกับ
ทุกคนมีครั้งแรกเสมอครับ
beauty blogger เออก็จะตื่นเต้นหน่อยนะ
<laughs> นี่
ได้ไหมได้ไหมเอออ่ะ
เห็นไหม อ่า
เอาชี้หน่อยสิอ้าวไหนไหน beauty blogger หนึ่งสองสาม
โอ้โหนี่ฮะ
นี่ครับเป็นสีอะไร
อันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปดอ่า
นี่หนึ่งศูนย์เก้าครับผม
หนึ่งศูนย์เก้า
และอันนี้หนึ่งสองแปดอ่า
หนึ่งสองแปดถูกต้องนะครับโอ้โหสามสี่แล้วฮะ
มันเกินมากเลยนะเนี่ย
ได้เลยนะผู้จัดการเขามองแล้วนะผู้ใช้งานน้องหนักมากนะเอ
<laughs>
อนะขอโทษด้วยนะฮะ นี่แหละคุณลูกค้าจ๋าเออ
อ่า
เราไปดูสีต่อไปดีกว่า
สีต่อไปเป็นไงฮะ
สีต่อไปเบอร์หนึ่งสองศูนย์กันบ้าง
หนึ่งสองศูนย์
ขาวขาวอมชมพูนุ่มนวลน่ารักละมุนละไมใจอ่ะขออนุญาตนิดนึงนะครับอ่ะขาวขาวอมชมพูแบบนี้คุณพี่จ๋าผิวแทนใช้เบอร์หนึ่งสองแปดได้เลยนะครับคุณลูกค้าน้องก็ขาวเกินลูก
นุ่มนวลอ่านี่เลย
แม่บอกเลยขาวเกินลูกอืมอ่ะ
อ่า นี่โอ้อันนี้อันนี้
เลยอีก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 
เฮ้ยนี่รอบแขนเลยไหม
เออรอบแขนเลย
รอบแขน
เออเอาจริงนะคุณลูกค้าจ๋าเผื่อแบบคนดูทั้งห้องส่งเนี่ยกว่าสองร้อยห้าสิบชีวิตเนี่ยคุณลูกค้าต้องเห็นนะอ่า
อ่ามาแล้วมาแล้วหนึ่งสองศูนย์มาแล้วครับ
มาแล้ว หนึ่งสองศูนย์และนี่ครับผมอ้าวชี้หน่อยแล้วโอ
นี่หนึ่งสอง้ไปไหนแล้วเนี่ยหนึ่งสองศูนย์อยู่นี่ครับ
เอาไปไหนนะ หนึ่งสองศูนย์อ่า
อ่าเนี่ย
เฮ้ยเหมือนเบ่งกล้ามนะเบ่งกล้ามทีหนึ่งฮึบเอ้ยได้เลยเอาหนึ่งสองศูนย์
ฮึบ
ไม่กล้าชี้เลยผมผิวเข้มเกินไปเลยครับหนึ่งสองศูนย์เป็นแถบสุดท้ายนะครับคุณลูกค้าจ๋า
ฮึบ แถบสุดท้ายครับผม
หนึ่งสองศูนย์เหมาะสำหรับคนขาวๆอมชมพูนะจ๊ะอุ้ยแม่ประดาบอกว่ากดเรียบร้อยแล้วค่ะเออ
เออ
เราจะสวยไปด้วยกันค่ะเล
เราจะสวยไปิด้วยกัน
ศ คุณลูกค้าวันนี้ต้องสวยต้องสวยเพราะว่าอะไรแม่แม่ต้องสวยเนาะ
ต้องสวยเป็นแม่ผมก็ต้องสวยอยู่แล้ว
ใช่จะได้ภูมิใจไงลูกภูมิใจ่นะครับถ้าวันนี้สวยจะแนะนำอะไร
ใช นี่ไงครับ
หลังจากลงรองพื้นเสร็จแล้วสุดท้ายเราต้องตบด้วย
แปะอุ้ย ถ้าซุบซิบอย่างนี้บอกก็ได้บอก
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะนะถ้าถ้าแบบลงรองพื้นเสร็จแล้วต้องตบด้วย เฮ้ยน้องจะกระซิบอีกเหรอ
ไปก็ที่ว่าตบด้วยแป้งครับผมนี่
อ่ะตบด้วยแป้งนี่เลยนี่เลยนะอ่ะขอทวนกันเลยครับคุณลูกค้าจ๋าอุ้ยแป้งขึ้นฮอตแล้วนะฮอตยี่สิบสองแปลว่าคุณลูกค้ากดดูเยอะมาก
อ่ามาแล้วมาแล้ว
เอางี้คุณลูกค้ากดกันไปได้เลยไม่ต้องรอแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ได้เลยครับวันนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า สามสิบอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เยอะอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> ลกไปหมดลกไปหมด
ลงไปหมดเลยนะ
นี่ครับผม
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้แบบนี้เลยคุณลูกค้าจ๋าได้แบบนี้เลย
<laughs> พอลอย
ได้โพลารอยด์พร้อมลายเซ็นเอาจริงนะอันนี้
ใช่
limited edition มากๆเพราะว่าเพิ่งถ่ายสดๆร้อนๆเลยคุณลูกค้าจ๋า
ใช่ครับเมื่อกี้เลยครับร้อนร้อนมากเลยฮะ
ร้อนไหมเมื่อกี้เลย มือไหม้ยัง
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วนะ <laughs> คุณลูกค้าจ๋าวันนี้กดเลยตอนนี้ฮอตยี่สิบสองแล้วคุณลูกค้าจ๋าใครสนใจกดสั่งใครสนใจกดซื้อได้เลยโอ้โหคุณลูกค้าแต่วันนี้เอาง่ายๆไหนๆก็ช็อปแล้ว
มา ครับ
วันนี้เรามีเซตสาม สามตลับใช่ไหมเซตสามตลับเรามีไหมเอ่ยสามตลับวันนี้มีไหมอุ้ยวันนี้ต้องกดสามตลับเนาะกดสามตลับเข้าไปได้เลยพี่จ๋าเรากดไปเลยสามตลับเพราะว่าอะไรเราก็จะมีเต้าน้องของขวัญให้ด้วย
อ่า
นะ ของขวัญน่ารักน่ารักเป็นแปรงเล็กๆ
อ่า
ปกติบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ค่อยชอบแบบตบแป้งแบบแบบพับอย่างเงี้ยมันหนาไป
อ่าก็ก็เลยมีแปรงเล็กๆให้ประมาณนี้ประมาณ
มีแปรงเล็กๆใช่ ก็ก็ประมาณนั้น <laughs> ก็ก็ประมาณประมาณแบบ
ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ใช่คุณลูกค้าจ๋าประมาณนั้นเลยเล็กมากเล็กมากแต่ว่าเกลี่ยดีนะ
เล็กมากครับเล็กมาก พกพาได้ดีมากเกลี่ยดีมากค่อยค่อยค่อยๆไปเลย
รูขุมขนนี่คือแบบ อืมเอาจริงนะเออนะไปต่อไม่ถูกเลยอ่ะวันนี้สวัสดี
ไปนะ
เอ็ม ซี บ้านนะ คุณลูกค้าจ๋าวันนี้กดเลยตอนนี้ฮอตไม่ไหวแล้วคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทตอนนี้ยี่สิบเจ็ดตลับ
ครับ